สรุปข้อคิด สิบแปด ข้อจากหนังสือ The Psychology of Money หรือจิตวิทยาทางด้านการเงิน ที่นักเทรดหรือว่านักลงทุนทุกคนควรจะอ่านหนึ่งครั้งในชีวิตครับ การสร้างตัวเองให้สามารถมั่นคงได้ และการที่จะรักษาความมั่นคงได้ในระยะยาวเนี่ยมันก็คือคนละ skill กันนะครับทุกคน ถ้าคุณตื่นรู้กับสิ่งนี้หรือว่าเข้าใจในสิ่งนี้เนี่ยชีวิตการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปนะครับ สวัสดีครับ ผมบอลนะครับนพวินธนโภคินธนนันท์นะครับจากสถาบัน Fastbull นะครับปัจจุบันผมเองนะครับเป็นพิธีกรและก็เป็นโค้ชนะครับในสถาบัน Fastbull วันนี้นะครับทุกคนนะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวข้อคิดนะครับที่ผมได้จากหนังสือ The Psychology of Money หรือว่าจิตวิทยาทางด้านการเงิน ผมบอกได้เลยนะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนควรจะอ่านไม่ว่าจะเป็นนักเทรดนักลงทุนหรือว่าพนักงานประจำหรือว่าทุกคนทั่วไปเลย ผมแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายถึงประโยชน์เนาะของการที่เราเข้าใจในเรื่องการเงิน ถ้าสมมุติว่าเราในมุมมองของนักเทรดเนาะถ้าเราสามารถเข้าใจในแง่ของการเงินได้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาทางด้านของ mindset แล้วพัฒนาใน skill set ที่ถูกต้องด้วยในระยะยาวนะครับ ซึ่งหนังสือ The Psychology of Money เนี่ยจิตวิทยาการเงินเนี่ยก็เขียนทุกอย่างไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ ซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อว่า Morgan Housel นะครับ ทีนี้ครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ในหนังสือเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทุกคนบนโลกเนี่ยไม่มีใครเป็นคนบ้านะครับ โอ้โห เปิดมานี่ก็แรงเลยนะครับ ไม่มีใครเป็นคนบ้า อันนี้จริงหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เนาะเขาบอกว่านะครับเราทุกคนเนี่ยต่างมีประสบการณ์ มีความเชื่อทางด้านการเงินแตกต่างกันออกไป อันนี้อาจจะเกี่ยวกับประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วทุกคนนะครับก็มีเกมการเงินเนาะที่ต้องเล่นนะครับในแต่ละบริบทต่างกันเนาะ บางคนอาจจะมีธุรกิจ บางคนอาจจะเป็นพนักงานประจำบางคนอาจจะเป็นเทรดเดอร์อย่างเราเราเองเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นนักลงทุนเนี่ย เกมการเงินของแต่ละคนมันบทละครหรือว่าตัวละครหรือว่าการเล่นเกมของการเงินมันก็จะไม่เหมือนกัน ในหนังสือเนี่ยเขายกตัวอย่างนะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีโซเชียลมีเดียเนาะ หรือว่าเอาง่ายๆมือถือเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีบทบาทมากในสังคมของมนุษย์ปัจจุบัน กว่าเราจะเข้าถึงข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องยากมากๆในการเข้าถึงข้อมูล เขายกตัวอย่างนะครับในสมัยของอาจจะเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่าเราเนาะเขารู้จักแค่ลอตเตอรี่แล้วนำเงินเก็บเนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่เพื่อหวังแจ็คพอตก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขามีความสุขแล้วก็หวังจะร่ำรวยในตอนนั้น เพราะว่าในองค์ความรู้ของคนสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเออมีการลงทุนในหุ้นหรือว่ามีการลงทุนในกองทุนก็รู้จักกันแค่ลอตเตอรี่ก็อาจจะมันก็ซื้อแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะของคนในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างในสมัยก่อนนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบเนาะปัจจุบันเนี่ยก็มีการลงทุนหรือว่าเขาเรียกว่าหุ้นซิ่ง หรือว่าการเก็งกำไรในหลายรูปแบบมากนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคริปโตเคอเรนซีนะครับบิตคอยน์ดอชคอยหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเหรียญหรือว่าอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศหรือว่า forex เองก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกการเก็งกำไรนะครับ อันนี้แหละมันคือความแตกต่างของ generation นะครับที่มุมมองในการลงทุนของการเงินของคนในแต่ละเจเนอเรชันเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือทุกคนบนโลกเนี่ยไม่มีใครเป็นคนบ้าเนาะก็มุมมองทางการเงินของแต่ละคนก็อาจจะเปลี่ยนไปตามประสบการณ์ แล้วก็ความเชื่อทางด้านการเงินนะครับอาจจะเป็นเรื่องของเจเนอเรชันด้วย ในข้อที่สองเนี่ยนะครับในเรื่องของความโชคดีและความเสี่ยงเนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินเนาะประโยคนึงที่ว่าความโชคดีเนี่ยคือผลรวมของคำว่าโอกาส แล้วก็การเตรียมพร้อม ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับหลายครั้งในชีวิตของเราเนี่ยครับไม่ว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองคนเดียว จนในที่สุดเราอาจจะประมาทหลงระเริงจนเกินไปนะครับจนทำให้สิ่งที่เราสร้างมาในระยะเวลาอาจจะ สาม ปี ห้า ปีเนี่ยพังลงภายในปีเดียวเลยก็ได้นะครับมีตัวอย่างครับในเรื่องของการเทรด คนที่เข้ามาเทรดแล้วมีจังหวะและโอกาสที่เราวิเคราะห์การซื้อขายได้อย่างถูกทางในหลาย ๆ ครั้งติดกัน ฟังดูเป็นเรื่องที่วิเคราะห์มาอย่างดีเข้าในจังหวะที่ถูกหลายครั้งเทรดมา สิบ ครั้งชนะ สิบ ครั้งเทรดมา ยี่สิบ ครั้งชนะทั้ง ยี่สิบ ครั้งเลย แต่อาจจะด้วยความผันผวนและก็ความมั่นใจของตัวเองด้วย ก็อาจจะทำให้กำไรที่เราสร้างมาเนี่ยหายไปในหนึ่งไม้ที่เราไม่ยอมคัดก็เป็นได้เหมือนกัน สรุปก็คือการที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคดีอย่างเดียว มันไม่ใช่เรื่องของโอกาสอย่างเดียว เราต้องอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าเออ เราต้องทำตามแผนแล้วก็รู้สึกพอให้เป็น มันจะสามารถทำให้เราชนะในเกมระยะยาว แล้วก็ให้เราอยู่ในตลาดได้ระยะยาวเหมือนกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่สองก็คือความโชคดีแล้วก็ความเสี่ยงนะก็คือต้อง balance ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ในข้อที่สามครับทุกคนเขาจะเน้นย้ำเรื่องการพอให้เป็นจะเห็นกำไรนะครับคล้ายๆข้อที่สองเลยนะครับในข้อนี้เขาก็จะขยายความตรงนี้นะครับก็คือกำไรที่เราได้มาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเงินตราเพียงอย่างเดียวนะครับแต่นั่นหมายถึงความพอใจอย่างแท้จริง โดยปราศจากการเปรียบเทียบกับใครด้วยครับอันนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยทุนนิยมเป็นแรงกระตุ้น ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีความอยากได้อยากมีอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราเห็นในโซเชียลมีเดียเนาะจะมีคนที่โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างที่อูฟูหรูหรากินโอมากาเสะมากมาย หรือว่าโชว์รวยต่างๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่อายุเท่ากันเนาะที่เขารวยกว่า อาจจะด้วยการที่เขาทำงานมาก่อน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในโลกโซเชียลมีเดียจะเต็มไปด้วยการที่แบบนี้มาก เราจะถูก lead เราจะเห็นคอนเทนต์ที่คนนั้นก็ประสบความสำเร็จ คนนี้ก็ประสบความสำเร็จ มันก็เลยเป็นแรงกระตุ้นเนาะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ เราอยากได้แบบนี้ เราอยากมีแบบนี้บ้าง ถ้าพูดง่ายๆคือของมันต้องมีเนาะ และทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพชัดมากขึ้น นาย เอ เนี่ยยอมที่จะเป็นหนี้เพิ่ม เพื่อที่จะซื้อรถหรูตามเพื่อน ตามกระแสสังคมเนาะที่เขาขับขับกันนะครับ แต่ดันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับทุกคนทำให้อาจจะอุบัติเหตุเรื่องครอบครัวอุบัติเหตุเรื่องค่าใช้จ่ายพยาบาลอะไรก็ตามแต่ทำให้เขาเนี่ยผ่อนไม่ไหว อันนี้คือพูดถึงนาย เอ นะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ต้องยอมโดนยึดไปพร้อมเงินดาวน์ก้อนที่เก็บมาทั้งชีวิต ทุกคนฟังดูเป็นยังไงบ้างครับ ในมุมผมนี่คือเสียดายมากนะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราซื้อของตามคนอื่น แล้วเราเอาเงินเก็บทั้งชีวิตของเราเนี่ยไปซื้อ เช่นตัวอย่างนาย เอ ที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ สิ่งที่เราได้มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็ทำให้ชีวิตเรามันลำบาก แล้วผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจในแง่มุมของนักเทรดหรือว่านักเก็งกำไรมากขึ้นเนาะ ยกตัวอย่างเช่นนาย เอ เหมือนกันครับ นาย A เนี่ยรักษาพอร์ตไปได้เป็นปี คือเทรดพอร์ตเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลางปี เขารักษาพอร์ตได้มาเป็นปีเลย ปีครึ่ง มีวินัยกับตัวเองมาก แต่เขาเห็นอาจจะเป็นนักเรียนในรุ่นเดียวกันของเขาเนี่ย โชว์กำไรที่มากกว่าเขาในเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากัน เช่นเขาเทรดพอร์ตเนี้ยมา สองพัน เหรียญ แล้วเขาทำกำไรได้เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าเขาได้กำไรเดือนละ สี่ร้อย เหรียญ แต่เพื่อนในรุ่นกันเดียวกันของเขาเนี่ยกับเทรดอีกพอร์ตนึงแต่พอร์ตขนาด หนึ่งหมื่น เหรียญ แล้วทำ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่ากัน แต่กำไรที่เขาได้เนี่ยเท่ากับ สองพัน เหรียญ คือเท่ากับพอร์ตของเขาเลย มันเกิดการเปรียบเทียบครับนาย A เนี่ยรู้สึกว่าไม่พอใจกับกำไรของตัวเอง เพราะว่าเปรียบเทียบกับเพื่อนในรุ่นหรือว่าพอร์ตตัวเองที่เล็กไป จนทำให้เขาครับ overtrade อาจจะช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะได้กำไรเนาะเพราะว่าถ้าเทรดมาเป็นปีแล้วเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจในพฤติกรรมกราฟเนี่ยก็คงจะรู้หมดแล้วแหละ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่กราฟมันไม่ได้เป็นตามที่เรามอง สุดท้ายครับนาย A ก็ไม่สามารถทนได้ ไม่ยอมรับการพ่ายแพ้ของตัวเอง ผิดทางออกไม้เพิ่ม ผิดทางออกไม้เพิ่มสุดท้ายก็พอร์ตแตกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะในข้อที่สามเลยคือคำว่าพอใจเป็นแล้วจะเห็นกำไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในแง่ของมุมของนักเทรดเนาะจบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่สามเนาะก็คือพอใจให้เป็นจะเห็นกำไร ทีนี้ข้อสี่ครับเราต้องรู้จักพลังของดอกเบี้ยทบต้นครับหรือ compounding นั่นเอง การลงทุนที่ดีเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าทำกำไรได้เฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็คงแบบเยอะๆเลยเหมือนอาจจะจิมไซมอนหรือว่าคนทุกคนอาจจะมองว่าเออปีนี้อาจจะอยากโตแบบหุ้นห้าเด้งสิบเด้งอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วครับการที่จะทำกำไรที่ดีในแง่ของการลงทุนเนาะก็คือเราต้องใช้ดอกเบี้ยทบต้นครับทุกคนกำไรต่อปีเนี่ยไม่ต้องเยอะยกตัวอย่างของปู่วอร์เรนบัฟเฟตเขาทำกำไรแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง แต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า compound interest นะครับก็คือน้อยๆคูณนานๆเท่ากับมหาศาล ถ้าเรามองหา big shot หรือในสัปดาห์ถัดไปหรือเดือนหนึ่งให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามองหา big shot เรามองหาแจ็คพอตที่มันจะเกิดขึ้นกับพอร์ตเราคำถามคือถ้าเราทำได้มันโชคดีไหมแน่นอนครับทุกคนโชคดีมาก แต่มันจะมีสักกี่ครั้งที่เราสามารถทำได้แบบนี้ แล้วพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ผลตอบแทนที่ดี หรือว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีที่จะสามารถทำให้เราชนะตลาดในระยะยาว ในหนังสือ The Psychology of Money เนี่ยเขาย้ำเลยครับในในข้อที่สี่เนี่ยก็คือการลงทุนที่ดีเนี่ยต้องสามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ครับทุกคนเหมือนตัวอย่างที่ผมยกให้ดูเมื่อกี้เนาะก็คือวันละแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เราคูณระยะเวลาที่มันนานพอนั่นต่างหากคือสิ่งที่เรียกว่าการลงทุนที่ดีนั่นเองครับข้อที่ห้านะครับในหนังสือ The Psychology of Money เนี่ยเขาบอกว่าทักษะในการหาเงินเนี่ยมันไม่ใช่ทักษะเดียวกันในการเก็บเงินนะครับมันคนละทักษะกัน เขาบอกว่าการที่เราจะมีเงินได้นั้น เราต้องทำอะไรหลายอย่างมากนะครับเราต้องทำงานบางครั้งต้องอดหลับอดนอนบ้างเนาะหรือว่าบางครั้งต้องทนตื่นเช้า หรือว่าเราต้องทำอะไรหลายอย่างมาก เพื่อจะได้เงินนั้นมา จนวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วก็เราก็มีเงินระดับหนึ่งแต่ทีนี้ครับทักษะในการหาเงินเนี่ยมันเป็นทักษะที่ถามว่าจำเป็นไหมแน่นอนจำเป็นครับ แต่อีกอันนึงที่จำเป็นเหมือนกันก็คือทักษะในการเก็บเงินครับทุกคน ในหนังสือ The Psychology of Money เนี่ยเขาบอกว่าทักษะในการเก็บเงินเนี่ยมันจะเป็นทักษะที่จะทำให้เงินที่เราหามาอย่างยากลำบากเนี่ยมันอยู่กับเราได้นานครับ แล้วเราจะสามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็ไปทบต้นได้ ฉะนั้นเรา หาเงินอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราต้องรู้จักเก็บให้เป็นแล้วต่อยอดให้เป็นครับ ต่อไปคือข้อที่ หก ครับ เขาบอกว่ายิ่งทำมากยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จ หรือว่ากลยุทธ์ long tails ครับ ซึ่งกลยุทธ์ long tails เนี่ยนะเขาก็บอกว่าบรรดาจำนวนผลงานจำนวนมากที่ศิลปินได้สร้างขึ้นมา ไม่กี่ผลงานเท่านั้นที่จะได้รับการขับเคลื่อนและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง หรือเราเรียกว่า mass นั่นเองครับ ซึ่งผลงานที่ mass น่ะถ้าในงานศิลปะเขาเรียกว่า masterpiece นะครับ masterpiece ก็คือผลงานชิ้นโบแดงหรือว่าผลงานชิ้นเอก ที่จะสามารถมีประสิทธิภาพ แล้วก็ชดเชยต้นทุนของผลงานที่ถัดมา ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้นักเทรดหรือนักเก็งกำไรที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้เนาะเข้าใจในแง่ของการเทรดให้เห็นได้ชัดภาพชัดๆเลยนะก็คือคำว่า อาร์ อาร์ ครับ ก็คือ risk reward นะครับแล้วก็ ratio ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจนะครับในแง่ของการเทรด เรื่องนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับในเรื่องของ อาร์ อาร์ หรือว่า Risk Reward Ratio นะครับก็คืออัตราส่วนนะอันนี้คือแปลนะอัตราส่วนความเสี่ยงต่อกำไรที่เราได้รับนะครับ เช่นก่อนที่เราจะเทรดเนี่ยเราควรจะมีในใจนะว่า เอส แอล เราอยู่ตรงไหน หรือว่า ที พี เราอยู่ตรงไหนนะครับหรือว่าบางคนอาจจะตั้ง ที พี เอส แอล ไว้เลยก็ได้นะครับแต่ในมือใหม่เนี่ยเราจะชอบปล่อยให้กราฟเนี่ยมันโดนลากได้หรือว่าปล่อยให้กราฟเนี่ยมันเลย เอส แอล ไปได้ แต่พอตอนที่มันบวกหรือไม้ที่ฟ้าเนี่ยก่อนที่จะถึง ที พี เนี่ยเราดันเก็บไปก่อนนั่นหมายความว่าถ้าเราเทรด สิบ ครั้ง เราอาจจะชนะ แปด ครั้ง เราอาจจะชนะ เจ็ด ครั้ง พอมาดูที่กำไรแล้วเนี่ยกำไรเราอาจจะเป็นติดลบ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราลองคิดกลับกันดู ถ้าสมมติว่าเรานะครับทำตัวเหมือนศิลปินทำตามแผน เช่นเรามีอัตราการ อาร์ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสอง ในระยะยาวถ้าเราเทรด สิบ ครั้งนะครับ ถ้าเราทำตามแผนเนาะ เราทนให้มันถึง ที พี ได้ แล้วเวลาถึง เอส แอล แล้วก็ cut เนี่ย ไม้ที่มันลบเนี่ย หรือว่าไม้ที่กำไรเนี่ย เทรด สิบ ครั้งเราชนะ แปด ครั้ง หรือว่าเราอาจชนะ เจ็ด ครั้งเนี่ย แต่ไม้ที่ลบเนี่ยมันก็โดนเยอะนะ แต่ว่าเราทำตามแผนครับทุกคน เราปล่อยให้มันถึง ที พี ได้ เวลาถึงจุด cut ขาดทุนเนี่ย หรือว่าเราทนดอยดาวได้แค่นี้แล้วเราทำตามแผนได้ สุดท้ายครับทุกคน ไม้ที่กำไรเนี่ยมันก็จะไป cover ไม้ที่ขาดทุน เช่นกันกับการที่เรามี masterpiece ในระบบเทรดของเรานั่นเองครับ ถ้าเราตั้ง อาร์ อาร์ เป็น หรือว่าถ้าเราทำตามแผนที่เราวางมาได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้กำไรอาจจะไม่ได้เยอะแหละ แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็กำไรมันก็จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆสร้างพอร์ต แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะชนะในเกมการลงทุน หรือว่าชนะในเกมการเก็งกำไรได้นะครับ ต่อไปก็คือข้อที่ เจ็ด ครับทุกคน ในหนังสือ The Psychology of Money เขาบอกว่ามากกว่าการได้รับเงินเนี่ยก็คืออิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตนะครับในไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการนั่นเองครับ จริงๆเนี่ยไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นกับความต้องการของคนอื่น แต่มันจะขึ้นกับความคาดหวังของเรา ถ้าเรามีความสามารถนะครับในการที่เราจะเลือกไปไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเงินมันจะพอใช้หรือเปล่า หรือความยืดหยุ่นในด้านของเวลาของเราเนี่ยมันมีมากนะครับ อย่างเช่น เราจะทำงานที่ไหนก็ได้ เราจะไปเที่ยวก็ได้ แต่เรายังสามารถทำงานไปด้วยแล้วก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าเนี่ยหรือว่าตอนที่เราป่วยเนี่ยหรือว่าตอนที่เราไม่สบายเนี่ยเราสามารถอยู่โรงพยาบาลได้นาน สาม วัน เจ็ด วัน หรืออาจเป็นเดือนเนี่ยแต่เรายังไม่ต้องกังวลว่าเงินมันจะมันหายไปไหมหรือว่าเราต้องการที่จะพักผ่อนนานแค่ไหนก็ได้ เขาบอกว่าอิสรภาพในชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่มนุษย์ต้องมีเนาะก็คือความต้องการของมนุษย์พื้นฐานก็คือต้องการอิสระเขาบอกว่ามันไม่สำคัญว่าเราจะหามาได้เท่าไหร่แต่มันสำคัญว่าเรามีอิสรภาพในชีวิตมากแค่ไหนแล้วเงินที่เรามีเนี่ยเหลือเก็บเท่าไหร่ซึ่งการที่เราจะมีอิสรภาพในชีวิตได้นะครับหรือว่าการที่เราจะมีความมั่นคงในชีวิตเนี่ยสุดท้ายเงินที่เราหามาเนี่ยมันไม่สำคัญเลยครับมันสำคัญว่าเราจะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไปต่อยอดให้มันเกิดเป็น passive income อีกด้านหนึ่งที่จะทำให้ทำเงินให้เราในทุกๆเดือนและเราไม่ต้องทำอะไร อันนี้ก็คือข้อที่เจ็ดนะครับของหนังสือ The Psychology of Money ก็คือเงินที่ได้รับมาไม่สำคัญเท่ากับอิสรภาพในชีวิตนะครับต่อไปครับข้อที่แปดครับทุกคนอันนี้ข้อนี้ค่อนข้างน่าสนใจเวลาเราเห็นรถหรูเราสนใจแค่รถหรูเราไม่ได้สนใจคนคนหลายคนเนี่ยแทบจะไม่ได้มองเลยว่าคนขับเนี่ยเป็นใครแต่เขามักจะคิดว่าถ้าได้เข้าไปขับรถคันนั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกมันจะเป็นยังไงเขาจะจินตนาการถึงว่าเออถ้าเราเข้าไปอยู่ในรถคันนั้นเนี่ยเราได้เข้าไปขับในอาจจะเป็นรถ Porsche หรือว่าในเบลลี่ก็ได้อ่ะราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างหรูหราเนาะเราจะมีความรู้สึกยังไงเพราะคนส่วนมากครับแรงผลักดันที่เราต้องการอยากได้อยากครอบครองรถหรูนั้นเนี่ยเขาจะคิดว่าเขาจะอารมณ์ประมาณไหนแล้วก็ feel มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วเขาบอกว่าเพราะคนส่วนมากเนี่ยแรงผลักดันในการที่เราจะทำสิ่งที่เราต้องการเราอยากได้เราอยากครอบครองสิ่งนั้นเนี่ยหรือว่าอยากครอบครองรถหรูเนี่ยมันมาจากการที่เขาต้องการการถูกยอมรับจากคนรอบข้างครับทุกคนอันนี้เขามีอ้างอิงจากทฤษฎีด้วยนะครับเขาบอกว่าอ้างอิงจากทฤษฎีของมัสโลนะครับที่เรียกว่าทฤษฎีลำดับความต้องการของมัสโลนะครับลำดับความต้องการข้อที่สามของทฤษฎีมัสโลเนี่ยเขาบอกว่าการที่ได้ครอบครองรถหรูหรือว่าการที่ได้ครอบครองสิ่งที่มันเป็นหน้าตาสังคมหรืออาจจะเป็นแบรนด์เนมก็ได้จะช่วยให้คนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยมองเราแล้วก็ยกย่องเราแล้วก็เราจะได้รับการยอมรับนะครับแต่เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เรามีรถหรูหรือว่าการที่เราใส่แบรนด์เนมเนี่ยเขาไม่ได้ศรัทธาในตัวเราซะทั้งหมดครับบางครั้งเนี่ยเขาศรัทธาในสิ่งภายนอกของคุณในหนังสือเขาบอกว่าการที่เราจะได้รับความศรัทธาหรือว่าการยกย่องหรือว่าการได้รับการยอมรับอย่างแท้จริงเนี่ยคือการที่คุณเนี่ยเป็นมิตรกับคนรอบข้างครับคุณเป็นคนที่จริงใจมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเมตตาต่อผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องวันหนึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงโดยที่ไม่ใช้สิ่งภายนอกเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นตัวดึงให้ทุกคนมายอมรับในตัวคุณอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าการถูกยอมรับโดยแท้จริงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่แปดนะครับของหนังสือ The Psychology of Money ซึ่งผมมองว่ามันก็จริงๆด้วยเนาะโอเคครับต่อมานะครับในข้อที่เก้านะครับเขาบอกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ยมันคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นในหนังสือเขาบอกว่าบางคนเนี่ย เขาคิดว่าความมั่งคั่งเนี่ยคือบ้านหลังละหนึ่งร้อยล้านบาท หรือเงินสดหนึ่งร้อยล้านบาท หรือว่า accessory ต่างๆที่สื่อถึงความรวยอาจจะเป็นเครื่องประดับอาจจะเป็นเพชรอาจจะเป็นแหวนหรือว่าจะเป็นสร้อยหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนาะแล้วในหนังสือก็ย้ำอีกนะครับว่าการที่เรามีสิ่งเหล่านี้หรือว่าการที่เราแบกสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการหักหัวนะครับทิ่มลงสู่หายนะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะเราเนี่ยจะหาความสุขที่แท้จริงไม่เจอครับแม้ภายนอกเนี่ยจะดูดีนะครับแต่ว่าตัวเองเราเนี่ยจะรู้สึกลึกๆเนาะว่ามันไม่ใช่ความสุขนะครับเพราะว่าเราต้องคอยมีนู่นคอยมีนี่คอยต้องมีสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่นเนี่ยข้อนี้ก็คล้ายๆกันกับข้อแปดนะครับซึ่งเขาเนี่ยนะครับเป็นคนระดับปานกลางเนาะเขาเนี่ยยอมที่จะกู้เงินมหาศาลเนี่ยเพื่อที่จะซื้อของบางอย่างนะครับประดับตัวเองเพื่อจะให้การยอมรับจากสังคมนะครับแต่ว่าอาจจะต้องแลกมาด้วยภาระที่มันมากขึ้นเนาะจากที่เดิมๆเนี่ยเรามีความสุขอยู่แล้วมีฐานะปานกลางพอมีพอใช้ไม่ได้เดือดร้อนนะครับแต่ว่าเกิดสิ่งที่เรียกว่าอยากให้คนอื่นยอมรับนะครับโอ้โหหนังสือเล่มนี้นี่พูดเรื่องการยอมรับจากสังคมค่อนข้างบ่อยเนาะความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ยคือรายรับที่เรายังไม่ถูกจ่ายออกไปทำให้เรามีทางเลือกและมีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตได้นะครับและยังสามารถที่จะมีเงินงอกเงยที่จะทำให้ความสุขภายในเราอะไม่หายไปแล้วเขาขยายความต่อนะว่าความมั่งคั่งแท้จริงเนี่ยก็คือการที่เราจะสามารถหยุดงานแล้วไปเที่ยวได้อย่างไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้วก็มีความยืดหยุ่นในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยหรือว่าเวลาเรามีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ยังมีเหลือพอที่จะต่อยอดให้มันทบกันไปเรื่อยเพื่อจะมีเงินนั้นมากขึ้นได้นะครับฝากเตือนเนาะอย่าแคร์คนอื่นจนลืมแคร์การเงินของตัวเองอันนี้ก็คือข้อที่เก้าโอเคครับทุกคนครับอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเก้าข้อเรายังเหลืออีกเก้าข้อเราจะไปต่อกันที่ อี พี สองนะครับอันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งเนาะของสรุปหนังสือหรือว่าสรุปบทเรียนจากหนังสือ Psychology of Money นะครับสิบแปดข้อเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อที่ อี พี สองนะครับว่าไอ้ข้อที่เหลือเนี่ยมันมีบทเรียนหรือว่ามีข้อคิดอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันใน อี พี ที่สองครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอจนจบนะครับถ้าทุกคนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าเป็นในเพจ Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันใน อี พี ที่สองครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบาย